สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทำกุญแจรถ Suzuki Swift นะครับปี 2021 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ทนะครับ หลังจากเปิดเข้ารถได้นะครับจะมีเสียง alarm ร้องแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer นะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ จะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนผ่านระบบ OBD นะครับไม่รื้อไม่ถอนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับมาบริการถึงที่ใช้เวลาทำไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับผมได้ทำการรีเซ็ตให้ลูกค้าด้วยนะครับ กุญแจเก่าที่หายนะครับจะนำมากดรีโมทหรือนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ รีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ จะสตาร์ทติดเฉพาะกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับทดสอบรีโมทก่อนนะครับ เปิด ล็อก เปิดนะครับรีโมทเป็นทรงแท้ศูนย์นะครับตรงรุ่นนะครับมีโลโก้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับอย่าเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Suzuki Swift นะครับทำกุญแจหายหมดหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 นะครับบริการทั่วไทยนะครับ เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับทดสอบนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทีนี้ ใส่กุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับมาที่ข้างรถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เปิดครับ ล็อกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ